ไข่เจียวหมูสับเมนูเช้านี้ของป้าแม้งกับลูกและหลานค่ะ น่ากินไหมคะ ดูข้างล่างไหม้แล้วยัง <laughs> โอ้ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ง่ายๆค่ะเช้านี้นะคะ อากาศเย็นค่ะท่านผู้ชม ว่าจะทำต้มจืดอยู่ แต่ อยากกินไข่เจียวหมูสับนะคะหลานน้อยกิน ชอบกินไข่ น่ากินไหมคะ ไข่เจียวหมูสับของป้าแม้ง <laughs> ง่ายๆค่ะสไตล์บ้านๆนะคะ <laughs> น่ากินนะคะ ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชมนะคะขอบคุณมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาไข่เจียวหมูสับของป้าแม้งกับลูกกับหลานวันนี้ค่ะ